สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่คลิปเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทย โดยอาจารย์หน่อณัฐนัย โล่ห์สุวรรณจากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC พบกันเป็นประจำทุกวันกับเรื่องราวชวนคิด แนวทางการดำเนินชีวิต วันนี้เสนอเรื่อง ความสำคัญในการค้นหาตัวตน ผู้ฟังทุกท่านครับ ความสำคัญของการค้นหาตัวตนให้เจอและทำงานที่ตัวเราเองรักนั้นสำคัญครับ การได้ทำงานในสิ่งที่ตัวเรารักเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ อย่าลืมนะครับว่ามนุษย์เรานั้นใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่กับการทำงานจริงๆเนี่ยอย่างน้อยๆก็มีแปดชั่วโมงต่อวัน ดังนั้นการเลือกงานที่ตัวเราเองรักจึงสำคัญมากๆ ถ้าเราเห็นด้วยกับแนวคิดนี้แล้วเราก็สิ่งที่เราควรจะต้องทำต่อไปก็คือการค้นหาตัวเราเองว่าเราชอบและถนัดอะไร อะไรที่มีความหมายกับชีวิต แล้วเราควรจะทำงานอะไรล่ะ คำตอบนั้นเป็นเรื่องของแต่ละคนนะครับ ไม่มีใครจะตอบคำถามนี้ได้นอกจากตัวของเราเอง แต่อย่างไรก็ตาม เราก็ยังสามารถหาตัวช่วยได้ครับ เช่น การลองทำอะไรใหม่ๆที่หลากหลาย เพื่อที่จะดูความรู้สึกของเรากับกิจกรรมนั้นๆ หรืออาจจะถามคนอื่นบ้างว่า เอ รู้สึกว่าเราเนี่ยควรจะถนัดอะไรเป็นพิเศษไหมครับ เหมือนเป็นการขอคำแนะนำ เพราะบางครั้งนะครับ บางทีเราอาจจะไม่รู้ตัว การทำแบบทดสอบทางจิตวิทยาเช่น แบบทดสอบบุคลิกภาพ แบบทดสอบความถนัด หรือจะรอโปรเจกต์แนะแนวการศึกษาและวิชาชีพต่างๆนะฮะ พวกนี้ก็มีความสำคัญเช่นเดียวกัน ต่อมาถ้าหากว่าเราเริ่มค้นหาตัวเองแล้วเกิดความมั่นใจนะครับ เราจะต้องเจอคำตอบฮะ แต่ถ้าหากว่ารู้ตัวช้า การจะเปลี่ยนไปทำในสิ่งที่ตัวเองชอบก็อาจจะยากขึ้น เพราะเราจะรู้สึกว่าเสียดายต้นทุนทั้งเงินและเวลาที่ในสิ่งที่เรานั้นน่ะร่ำเรียนมา ทำงานมา และบางทีอาจจะไม่มีความรู้และทักษะที่เพียงพอ แน่นอนครับ เนื่องจากในหลายๆเรื่องเราไม่ได้เรียนมาโดยตรงนะฮะ บางอาชีพก็ไม่ได้เรียนไม่ได้สัมผัสมา ไม่เคยผ่านการอบรมอะไรมาเลย ดังนั้นครับ การค้นหาความต้องการที่แท้จริง ที่มาจากภายในจิตใจของเรา จึงมีผลต่อเส้นทางเดินสู่ความสำเร็จของชีวิตมากๆ ลองมาบริหารเวลา ลองสละเวลา ลองแบ่งเวลา มาค้นหาความต้องการของตัวตนให้พบนะครับ แล้วเราจะรู้เลยว่าความสุขของชีวิตนั้นสร้างได้ และนี่คือเรื่องราวดีๆที่ WLDC สร้างสรรค์สิ่งดีสู่สังคมอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอนำมาส่งมอบ วันนี้ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุข สนุกกับการดำเนินชีวิต พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีทุกทุกท่านครับ